ระวังเดี๋ยวตก <laughs> กลัวตกอย่างเดียวเลย เอียงไว้นี่เธอแล้วเท้าจะเอาขึ้นไปจับขวดด้วย <laughs> เอาเท้าจับขวดได้แล้วลูก เก่งจังเลยลูกโอ้ยกินเองได้แล้วเนี่ย
ถอนเข้าถอนออกใส่จมูกนะ
นั่นไงใช้สามขาแล้วเนี่ย
มีความสุข ในการกินนม
<laughs> นั่นอ่ะ สามขาแล้วเนี่ย <laughs> ต้องใช้เท้าช่วยด้วยเหรอลูก
เออ
อันนี้ท่าประจำนะฮะจริงๆต้องยกสูงกว่านี้นะเท้านี่ต้องขึ้นไปเกี่ย ขวดนมด้วย อันนี้ท่าประจำนะฮะตอนนี้
เอาเข้าไป
<laughs> ตีกันเอง
เข้าได้ไหม
ห้ามดูดนิ้วเท้านะ <laughs> นั่นไง <laughs> นมอยู่นี่ลูกไม่ใช่อันนั้นมันเท้าอันนี้นมอยู่นี่
นั่น
อ๋อจาม
จับนี่ลูกจับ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 ดูดูดูถีบถีบถีบ ถีบถีบ
<laughs> ทะเลาะกับขวดนมแล้ว นมไม่ออกเทไม่ได้มุมนมไม่ออกนี่เข้าปากอย่างนี้ลูก แล้วก็สูงถุงหน่อยนี่มือจับอย่างนี้ลูกมือจับอย่างนี้
ไม่ค่อยเห็นนะคะ
จับผิดท่าไปหน่อย
กลางคืน
อันนี้ยังไม่ค่อยหิวมาก <laughs> โอ้โหมือเดียวด้วยเหนือจริง <laughs>